สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยถึง Case Study ร้านกาแฟ 122 Coffee Company ที่โครงการ One Bangkok ซึ่งถือว่าเป็นร้านที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่านอกจากกาแฟจะอร่อยแล้ว ราคาเนี่ยก็ยังถือว่าดีครับ เป็นราคาที่ถือว่าไม่สูงเลย ร้านนี้จุดเด่นในทางฮวงจุ้ยคือการเลือก location ครับ เขาเลือกได้ดีมาก ถึงแม้ว่า location ของร้านจะไม่ได้อยู่บริเวณหน้าห้าง แต่เขาเลือกอยู่จุดที่ใกล้กับบันไดเลื่อน ร้านเนี่ยอยู่ที่ตึก Parade นะฮะ แล้วก็บันไดเลื่อนที่เขาเลือกเนี่ยจะเป็นบันไดเลื่อนที่เชื่อมมาจากตัว Tower 4 ซึ่งถือว่าเป็นอาคารออฟฟิศสำนักงานที่มีคนอยู่เยอะมากๆนะครับ เวลาที่ผมไปดูฮวงจุ้ยที่ Tower 4 ทีไร เดินลงจากล็อบบี้มาแค่ 2 ชั้นมาถึงชั้น B1 ของอาคาร Parade ก็จะเจอกับร้าน 122 ครับ ซึ่งถือว่ารับกระแสพลังดีมาก นอกจากนั้นร้านเขายังออกแบบได้โปร่งโล่งทำให้คนเข้ามาที่ร้านได้หลายทิศทาง แล้วก็มีความทันสมัยและสวยงามมากครับ